สวัสดีค่ะ พบพ้อกับยายลำอีกแล้วจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายลำสิตำบักหุ่งจ้าพี่น้อง บักหุ่งยายลำสั่งมา ยายลำก็สิฟ้าวตำกินเนาะ เดี๋ยวเขาสิเหี่ยวก่อนนะจ๊ะเนาะ ตำใส่กุ้งสดจ้า ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวบักเอฟจ้ะ ประมาณ 10 กว่าตัวพี่น้อง แล้วก็บักนาว เขือเด่นนะจ๊ะเนาะ บักเขือเครือ พริก ยายลำควรออกมาจ้า ลำก็ขอตัวไปฝานบักหุ่ง ไปแกะเปลือกกุ้งก่อนนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า มาลงมือกันจ้า ยายลำก็ได้ฝานบักหุ่งเรียบร้อยแล้วจ้า ยายลำใส่แครอทนำเด้อจ้าเด้อ ใส่แครอทหน่อยนึงจ้า เพื่อเพิ่มสีสันก่อนนะจ๊ะเนาะ พริกจ้า ใส่ลงไปเลย น้องเอ้ย เบิ่งตาเผ็ด ยายลำลงมาตำข้างล่างละ นี่ก็คือกุ้งยายลำจ้า แกะเรียบร้อย ยายลำก็ตำพริกได้แล้วจ้า แล้ว เขือเทศใส่เลยจ้าเนาะ เขือเทศ ไป ใส่น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้า สุนารีสูตรนัวเนาะจ้า ลงไปเนาะ ตามด้วยนางฟ้า ตามด้วยชูรสจ้า ใส่หลายแซ่บหลายนะพี่น้องเอ้ย เอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง มายั่วๆ กับยายลำจ้า พุ้นล่ะ จ้า เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ สบายดี พบกับยายลำพาเพลินแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายลำพาเพลินนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ลำมีเมนูตำบักหุ่งใส่กุ้งสดจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า กะผักก็คือเก่าแหละจ้า มาประดับประดาจ้ะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นยายลำกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ยายลำด้วยจ้าเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ยายลำผิดพลาดประการใดยายลำก็กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ยายลำนี่ด้วยจ้า เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของยายลำจ้า มายายลำบ่เว้าหลายจ้าพี่น้องจ๋า หิวข้าวแล้วจ้า ผักก็คือเก่าจ้า นี่จ้า มีมะระ แล้วยายลำก็มีขนมจีนนำเด้อจ้าเด้อ มาลุยกันเด้อพี่น้องจ๋า หิวหลาย หิวหลายแล้ว โซสิได้กินแต่ละคลิปพี่น้องเอ้ย น้ำลายเหี่ยน้ำลายหยดหมดแล้วจ้า มีขนมจีนพร้อมจ้า มา ลุยกับยายลำเพิ่นพี่น้องเอ้ย มา มุม แซ่บ แล้วมันมีมะเขือ อันนี้ซุป มุม มะเขือในดำมาพี่น้องเอ้ย กุ้งสดจ้ะ มุม มุม แซ่บ มาเด้อ สุผู้สุคนจ้ะ มุม นี่ผักเขียวได้บ้านเฮา ยังให้มาสิซุปบักเขือ นี่อยากซุปบักเขือแล้ว มุม น้องเพิ่นสั่งมา เพิ่นมาให้ลำกินนำจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อน้อง ตั้งแป๊บเดียวก็ดำแล้วจ้ะ อันนี้ก็ซื้อเนาะ ไว้โดนบ่ได้ เพิ่นจะเสียไว้ มาอยู่ๆ มีลำจ้า ช่วงนี้ลำก็สิมีแต่ตำกับยำเด้อจ้า สั่งหมูไว้หลายจ้ะ มุม ขอบคุณเป็นอย่างดีจ้ะ มุมมะเขือ เริ่มเผ็ดแล้ว มามุมๆ จ้ะ มุม มุมไม่ลำ ยำฝากกินได้เหรอ กุ้งหวานหวาน มุม กากหมูบ้านเพิ่น แล้วไปกินเบิ่งเลยจ้ะ กากหมูบ้านเพิ่น มุม เดี๋ยวนางขอโทษด้วยจ้ะเด้อ ยายลำก็กราบขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามนะจ้า มุม ผักซื้อมาไว้โดนบ่ได้จ้ะ เหี่ยว มุม แซ่บพี่น้องเอ้ย เผ็ดพร้อม บักหุ่งบ้านเฮานี่แซ่บกว่าบักหุ่งบ้านแขกเด้อจ้ะ เรื่องบ้านแขกบ่แซ่บ มุมคำนี้ เต็มปาก เดี๋ยวลำไปแล้ว มุม แซ่บพี่น้องเอ้ย มาเลย ตำบักหุ่งกุ้งสด ใส่แครอท มุม อ่ะ กดแล้วจ้ะ มุม แซ่บ เริ่มเผ็ดแล้ว มุม อ่ะ เยอะๆ จ้า เผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย มุม ผักคือเก่าเลยจ้ะ มุม มาประดับประดา เผ็ด ใบแล้วอยากเผ็ดมุม บักหุ่งบ้านเฮานี่มันแซ่บดีเลยจ้ะ แซ่บกว่าบักหุ่งแขกอีก มุมไม่ล้ำมุม มุม เผ็ดอะ มุมแก้เผ็ด แซ่บ คำสุดท้ายแล้ว บ่ไหว บ่ไหวเลยพ่อแม่พี่น้อง เยอะๆ จ้า มุม มุมไข่ ใส่เผ็ดหลาย กินบ่ได้หลาย คลิปนี้ยายลำบ่ไหวแล้ว อันนี้จะไปกินหลังเวทีแล้วจ้ะเด้อ หลังจากที่ลำเซาเผ็ดแล้ว คลิปนี้ลำกะกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งยายลำจนจบคลิปเลยจ้ะเด้อ เผ็ดหลาย เว้าลิ้นรวยแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า เผ็ดหลาย